จะเป็นยังไงถ้าผมเอาอาย่าไปขี่หัวแบทแมนเม็ดส้มอย่าง chanzo แล้วเผอิญว่ามีคนบอกว่าเสียงคล้ายกันด้วย จะสับสนมึนงงและปั่นป่วนแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ
อุ๊ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ อยู่กับผมมูเหมียว
ผม chanzo ครับ
อ้าว แล้ว แล้วทำไมคุณไม่เล่นแบทแมนเนี่ยครับ ทำไมคุณเล่นอาญา
จริงผมเปลี่ยนอาชีพแล้วครับ ผมว่าอยากจะลองเป็น support ที่ดีดู
อา ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวคุณมูเหมียวเล่น เอ่อ แบทแมนนะครับเดี๋ยวผมเล่นอาญาให้
อ่ะ โอเคได้ครับ
คนนี้ใช่แบบเสียงต้นไม้ของพ่อไหมครับ
ใช่แล้วครับ
หรือว่าไม่ใช่ ผมเคยดูที่ทำต้นไม้ของพ่อ แล้วคุณเป็นใครครับ
ผมก็แค่คนธรรมดาที่กำลังเล่นต้นไม้แค่นั้นเอง
เฮ้ย โคตรเหมือน ชาน ชาน ชาน
อ๋อ
chanzo มานี่เร็ว
ครับเป็นไงครับมามาแล้วได้เลย
มาขี่หัว มาขี่หัว
โอเคครับ
ผมรู้สึกว่าเราชอบนะครับ เวลาขึ้นหัวกัน
ได้เลย
เราชอบขี่กันน่ะครับ ทำไมเราขี่กันประจำเลยช่วงนี้
โอ้ย ปกติผมก็มักจะอยู่ข้างบนเสมอ
อุ๊ย ไม่ได้มั้ง เขินนะบางทีอะแบบมีคนมาขี่หัว เดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชมแบบรอดูเลยนะ คอมโบกับคุณ chanzo เดี๋ยวผมลองดูนะครับ
โอเคครับแต่อยากสี่อยู่นะ
เดี๋ยวคุณ อยากสี่
คือ
เฮ้ย
เอ๊ะหมายถึงว่าอยากให้เวลสี่ไวๆอะไร
อยากแบบ อ๋อ อยาก อยาก อยากให้เวลสี่ไวๆ
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
เอาในป้อมเลยไหม
อุ้ยพระเจ้า
เอาเลย มันคิดไปเองมันไม่เห็น
ไล่
มันไม่เห็นเราหรอก
ไป
มันไม่เห็นเราหรอก เราคือ combo ประสาน
คิดว่าไอ้ตัวนี้มันเห็นเราไหม?
ไม่เห็นเราหรอกครับ
ไม่เห็น
ไหนไหมล่ะ เมื่อกี้มันเห็นต้นไม้ มันไม่ได้เห็นเรา
เอ่อ คุณ chanzo ครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าในป้อมนะ ไอ้เนี่ยกดกดสกิลสกิล
ตบมาแล้วตบมาแล้ว
ได้ได้ได้กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
สกิลสกิลปึ๊บ ปึ้มเรียบร้อยเฮ้ย
สวยเฮ้ยเราได้
First Blood
first blood
เราเล่นด้วยกันนี่ บันเทิงทุกรอบเลยเนาะ อาญากับแบทแมนเนี่ย
อืม ผมบอกแล้วว่ามันคือ combo ลับครับผม คือถ้าอยู่ในตารางของดอยเซอร์เนี่ย น่าจะไปอันดับ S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  R
แล้วถ้าเราไปเล่นใน Rank นี่เราชนะไหมครับ เอ๊ย แต่วันก่อนเราก็เล่นใน Rank นะใช่ไหม?
เออใช่แต่เราไม่ไม่ชนะแม่มันอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง คือฝั่งนั้นเขาโปรไงเขาก็เลยเห็นเรามา
เขาไม่โปรนี่เขาแพ้เรานะ เฮ้ย เขาก็เลยได้พูดผิด
เฮ้ย มันไม่เห็นมันไม่เห็นมัน
ไม่เห็น ไม่เห็น
ใช่สวย
ไม่เห็น
<laughs> เออนั่นแหละ
โอ้โฮ แวนลัส คุณ chanzo ครับคุณ chanzo
ครับ ครับว่าไงครับ
ผม จริง ๆ อะผม เอฟ ซี คุณมานานแล้วนะ คุณเล่นแบทแมนโหดมากเลย
คุณมูเหมียวผมก็แอบแอบตามอยู่นิดๆนะครับเพราะว่าเห็นเล่นนาคอสบ่อยมากแล้วเก่งด้วย
อะฮะ ครับ ทำไม อ๋อ ซิกแซกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เขาเห็นเราได้ไงอะ
สงสัยกด ulti ละมั้ง
โปรเปล่าเนี่ย อะ ดู อา คุณเหมียวดูนะ
เฮ้ย
เอ๊ย ไม่ใช่คุณ chanzo เฮ้ย คุณ คุณ คุณ
คุณคือเอออย่าอย่าอย่าลกเตะ
อย่า
อ่าโอเคโอเคอย่าอย่า
ใหม่
เมื่อกี้บื้อเมื่อกี้บื้อบื้อบื้อนะเมื่อกี้บื้อ
หนึ่ง สอง สาม แอกชัน
โอ้ยสวัสดีครับคุณ chanzo
โอ้ สวัสดีครับคุณ เอ๊ย
ใช่
<chuckles>
อ๋อเอ้ยลืม
เดี๋ยว สลับกัน
อ๋อโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่เมื่อกี้บื้อเมื่อกี้บื้อบื้ออีกรอบหนึ่งนะโอ้ยกดวิ่งก็โอเคสวยจ้า
เราเราสลับกันสลับกัน นี้สลับกันเอาใหม่ๆ เฮ้ย แต่ผมว่าเขาโปรแน่ ๆ เลยนะ ทำไมเขาแบบเห็นเราตลอดเลย เนี่ยดู ๆ ๆ ดูนะ
ดูดิอะไรอ่ะเฮ้ยฝั่งนั้นต้องเช็คโทรศัพท์ด่วนเลยนะ
เฮ้ย
จี เอ็ม
เฮ้ย ดู เราจะลองจับผิดดูนะครับว่าทีมตรงข้ามโปรไหม คุณ chanzo
ไปเลยครับคุณมูเหมียว
นี่เลย เอ๊ยไม่ ๆไม่ไม่กลางไม่กลาง ตรงนี้ดีกว่า
โอเค
เฮ้ย ตรง ตรงนี้ ๆดูนะ
ยืนหนักเลยเขาเขาไม่เห็นหรอกเขาไม่เห็นนะนะ
เฮ้ยไม่เห็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปโปจริงอันนี้โปแน่นอนเลย
ๆ ๆดูนะดูนะ เฮ้ยเฮ้ย เห็น
เห็นได้ไงอะหายตัวอยู่เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย สกิล คุณ chanzo
ครับว่าไงครับคุณมูเหมียว
ผม ผมว่าเขาโปรนะเนี่ย อะ ดูนะ ดูตรงนี้
เฮ้ย
ปึ๊บ
skill แบบไม่เห็นตัวแล้วเอ้ยสวยเอ้ยเฮ้ยลงอุ้ยกูดูให้ลงให้ไม่ทันเฮ้ยคุณมูเหมียวผมว่าเราไปลุยเอ่อไปลุมต้นไม้ดีกว่ารู้สึกมันอุ้ย
ปึ๊บได้ตัวหนึ่ง ปึ๊บ สวย คือ ครับ ได้ ๆ ครับ
ไม่ได้
แต่ แต่ผม
ไม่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 มี
แต่ว่าผมจะตายแล้ว
มีเลย
ผม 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 ผมตายแล้วคุณ chanzo สง ผมสงสารคุณต้นไม้อะ เขาอยู่เลนล่าง เขาสู้กับต้นไม้ด้วย ด้วย ด้วยกันเองอะครับ
เฮ้ยมันคือศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายใช่ไหมครับต้นไม้ของพ่อ
ใช่อยู่แล้วแต่พ่อจะตายอีกแล้วอะตอนนี้ พ่อจะตายแล้วช่วยพ่อด้วยเออโอ้ยตบเจ็บโอ้ มาที่มาเออ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยตายจ้า เหี้ยตาย
มาแล้ว ๆ เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น
กลางอาณาเขต
ใส่
คุณมูเหมียว
กลางอาณาเขต
คุณมูเหมียววิ่งก่อน
จิกล้อมล้อมรอบ ปึ๊บไม่วิ่งผมหนี
คุณผมกดล้างให้ ผม
ผม ผมหนีไม่ได้นะครับ
คุณมูเหมียว <laughs> ชี้หายแล้ว
<chuckles>
คุณมูเหมียวอย่าทิ้งผมไว้ที่นี่คนเดียว
งาน
อุ้ยกดทันแล้วคุยขอบคุณมากครับผม
โอ้โอ๊ย คือผมงงว่า ทำ ทำไมเขาเห็นเรา งงไหม?
โอ้โหครับเช็คโทรศัพท์ด่วน
งง คือ
เออ
คือมันต้องโปรแล้วฝั่งนั้นน่ะผมไม่ไหวแล้วโหจีม
ผมว่าเขาน่าจะโปรนะ ดูนะ ถ้าเขาหลบเรานะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
เขาเห็นได้ไงอ่ะคุณมูเหมียวคุณมูเหมียววิ่งก่อนเลย
โปร เขาโปร
มีคนดูถามว่าใครคือมูเหมียวตัวจริง
เนี่ยครับ ก็ลองให้แบบพูดคำว่า "สวัสดีครับ" ก็ได้นะ
<coughs> สวัสดีครับ
<clears throat> เอ่อ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ ผมมูเหมียว
สวัสดีครับผม chanzo ครับ
สวัสดีครับ ผม chanzo
สวัสดีครับผมมูเหมียว
สวัสดีครับ ผมมูเหมียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม chanzo ครับ
สวัสดีครับ ผม chanzo
ครับผมก็มูเหมียวครับ
ผมมูเหมียวเหมือนกันครับ
ผมก็มูเหมียวครับ
อืม ผมฟังใครไม่ค่อยออกเลยอะเกมเนี้ย
ลองฟังเสียงหัวใจดูก็ได้ครับ
ไมค์มัน ผมก็ชอบครับหัวใจคุณ โอ๊ย อย่าทำเสียงใจเกเรแบบนั้นสิครับ ผมรู้สึก
โอ้คุณมูเหมียว
ผมรู้สึกแบบ หัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ ได้ครับตัวหนึ่งตาย
กลางอาณาเขต
ตาย หนึ่ง ตาย หนึ่ง ตูมเรียบร้อย
กลางเลยสวย
ตัวสอง ต่อไหม เมื่อกี้ผมเห็นคุณ chanzo
ใช่เรามันมั่นคงคิดไปเองมันไม่เห็นแล้วหรอกมันไม่เห็นแล้วหรอก
นีๆ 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 มันไม่เห็นนะ โอเคเดี๋ยวเราจะโผล่ตัวให้ดูนะครับ
คุณมูเหมียวใช่ใช่
เฮ้ย นี่ ๆ อยู่นี่
เฮ้ยได้ถูกแล้วถูกแล้ว
ๆ มา ๆ ๆ ๆ สามสองหนึ่ง
จัดการมันเลย
ปึ๊บ
จัดเฮ้ย
โอ๊ย
คุณ
สกิลปึ๊บ
มันอัง
ตีสกิล
เอาไม่ได
สอง
้
หนึ่ง ขอตีหน่อยทีหนึ่ง อื้อฮื
มันเก็บ
อ มันไม่ตายว่ะคุณ chanzo
สงสัยมันสงสัยมันดูคุณมูเหมียวมาบ่อยมันก็เลยซิกแซกได้มั้ง
มันรอด ไม่ตาย แล้วแบท แล้วแบทแมนนี่มัน มันต้องซิกแซ็กไงครับ?
คือ คือรายการของแบทแมนซิกแซกนะครับผมต้องมีอาย่าก่อนอันดับแรก
อ๋อ มีอาญาใช่ไหม
อ่า
แล้วก็อย่างงี้ไหม
ใช่ ไหน
ซิกแซ็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
what มันทำได้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ผม
<chuckles> ทำ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย <laughs> มันพุ่งข้ามหินตรงนั้นได้ด้วยเหรอแบทแมน
เอาใหม่ ๆ ๆ ดูนะๆ
ซิกแซก
ๆ ดูนะ ดูนะแป๊บ
อ่าได้นะเอาได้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 
ๆ ๆ ๆดูนะ ดูนะ ดูนะ ดูนะ
ครับผม
แบทแมน ซิกแซ็ก ปึ๊บ
what มัน
ทำได้ นี่ไงมันไกลนะ
เดี๋ยวมัน โอ้โห ว้า
ผมว่าเฮ้ย
นั่นไงเป็นไง
คุณมูเหมียว คุณมูเหมียวคุณมูเหมียวทิ้งผมไปแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เป็นไง
ไม่ไม่ไม่คุณชานผม ผมรักคุณ chanzo นะครับ
ผมก็รักคุณมูเหมียวเหมือนกันครับ
เฮ้ยไม่ต้องเถียงกันยังไงผมก็รักพวกคุณเหมือนกันนั่นแหละ
คุณ โอ๊ย <chuckles> คุณเหมียว
เฮ้ย
คุณ chanzo
ครับว่าไงครับคุณมูเหมียว
คือตอนนี้เราเป็นภาระทีมอยู่ไหมครับคุณ chanzo
ผมว่าไม่นะคือเรากำลังเช็คอยู่ว่าฝั่งนั้นโปรหรือเปล่านี่ไง
เออเขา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 เห็นเราทุกช็อตไม่ได้นะเนี่ยดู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 
นี่ไง ใช่ใช่
ดูนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โดนลัด
เอาเมื่อกี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้เขาลัด
แย่แล้ว เอามาเอามา What Hell ไม่
เฮ้ย
เชื่อเลย
เฮ้ย
คุณมูเหมียวคุณเอื้อ
มัน คุณชาน
คุณเอื้อ
คุณชานคุณชานจัดการมันคุณชานโอ้ยคุณชานตายกับผมเลยเขาจะโปรป่ะคุณเหมียว
ผมว่า
เฮ้ย
คือตอนแรกผมก็นึกว่าเขาคิดไปเองแต่เออนั่นแหละดูดิ
มูหลาดปู
เฮ้ย
คือ
เฮ้ย
คุณมูเหมียวหายตัวอยู่ไม่ใช่หรอมัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย what
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
ผมว่า
อันนี้อันนี้จริงอันนี้น่าจะต้องส่งให้จีมเช็ค
เฮ้ยเอาเราเราชนะแล้วเหรอ
ยังไง เราชนะแล้ว
มูหลามันโปรแน่ๆเล่ยตะกี้มัน
นี
skill
ผมก็ว่างั้นแหละ
มัน skill ใส่เรามันมันต้องมันต้องโปรแน่ๆเลย
คือมัน มันตามสุดขนาดนั้นน่ะไม่โปรก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว
ผมผมผมว่านะเกมนี้เราต้องกด report
ใช่
แต่ว่าคนที่ผมจะ report เนี่ยผมจะ report ใครรู้ไหม
report ใครครับ
ผมว่าเราควรอาญาได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวนะ
report อาญา